โอเคคือเรื่องเกี่ยวกับ title ของชื่อเราแต่ละคนเนี่ยคงไม่แตกต่างกันมาก เพราะงั้นเดี๋ยวแนะนำชื่อแบบไวๆเลยแล้วกันอ่าข้างหลังมีไหมไหมหรือว่าจะไล่จากข้างหน้าไป เอาแค่ชื่อก็พอชื่อเล่นนะ
อ่าเริ่มเลยแล้วกันเนาะอ่ะผมชื่อพงษ์นะครับ
อ่าผมชื่อจิงโจ้ครับ
ครับผมเทนโดนะครับผม
ซุปครับ
นิวครับ
นิ่มค่ะ
อิสระครับ
อาร์มครับ
แล้วก็ผมขิงนะฮะ อ่า ก็คือสำหรับพวกเราทั้งหมดเนี่ยก็เป็นทีมงานใน rightshift เป็นทีม rightshift ของของจันตั้มนะฮะ แล้วก็พวกเราทั้งหมดเนี่ยก็เป็นกลุ่มคนที่ช่วยกันจัดรายการขึ้นมารายการหนึ่งชื่อว่าสภายาส้ม แล้วก็ปัจจุบันก็สภายาส้มเนี่ยมันเป็นรายการที่ถือว่าเป็นอันดับสองในช่อง rightshift รองจาก Bitcoin Talk ของอาจารย์ตั้มที่มี Bitcoiner ติดตามอยู่ ทีเนี้ยผมเข้าใจว่าทางงานเนี่ยโยนหัวข้อมาว่าเรื่อง Bitcoin Landscape อะไรเงี้ยแต่ว่าสมมุติว่าเราไปพูดถึง Bitcoin Community แล้วกัน ผมคิดว่าวิธีการที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งที่จะเข้าใจ Bitcoin Community ในไทยเกี่ยวกับว่า คนพวกนี้เป็นคนยังไงเนาะคือตรงเนี้ยอาจจะมีหลาย ๆ คนที่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับ Bitcoin Bitcoiner อ่ะคนที่เรียกตัวเองว่า Bitcoiner ซึ่งหลาย ๆ คนนี้อาจจะเรียกเขาว่า Bitcoin Maxi อะไรเงี้ยอ่ะก็คือเนี่ยแหละเนี่ยเก้าคนเนี้ย Bitcoin Maxi ที่อย่าง <laughs> ก็เพราะงั้นเราก็จะลองมาชวนพูดถึงว่า rightshift เนี่ยเราทำรายการทำ product ออกมาเพื่อ serve Bitcoiner ต่างๆ เหล่านี้ยังไงบ้าง เพราะว่าการที่เราทำรายการอะไรสักอย่างออกมาเนี่ยแล้วมันมี Bitcoiner คอยดูเนี่ยมันก็แปลว่า Bitcoiner มันก็เป็นคนแบบนี้แหละอ่าเพราะงั้นเริ่มจากรายการแรกเลยไหมอ่ารายการรายการสภายาส้มก็ผมอยากให้พี่นิวแนะนำความเป็นมาแล้วก็คอนเซปต์ของรายการสภายาส้มให้ทุกคนฟังหน่อยในฐานะที่พี่นิวเป็นคนคิดไอเดียของรายการนี้ขึ้นมาตั้งแต่แรก
ครับก็นิวนะครับสภายาส้มเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเริ่มต้นมาจากที่ผมอ่ะไปดูช่องคริปโตเนาะช่องหนึ่งชื่อ Crypto Lunch นะครับเป็นของอาจารย์บิ๊กเนาะอ่ามาตอนเที่ยงตรงเที่ยงครึ่งทุกวันเลยนะครับแล้วผมก็หันมาดูนะ community บิตคอยในประเทศไทยนะครับมีช่องไหนบ้างที่จะมีอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ บิตคอยนะครับผมไปดูช่องอื่นอ่ายกตัวอย่างบางช่องเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าเฮ้ยเทคโนโลยี Lightning มันเกิดขึ้นมาว่ะแล้วผมก็เปิดดูโหคลิปหนึ่งชั่วโมงโหข้อมูลแม่งแน่นชัวร์ปรากฏว่าห้าสิบนาทีพูดแต่กราฟ แล้วข่าวกูอยู่ไหน ใช่ไหมมันก็จะโผล่มาในช่วงท้ายๆห้านาทีก่อนที่เขาจะปิดเนาะผมก็เลยเอาไอเดียนี้ไปพูดกับพี่ตั้มนะครับ ซึ่งเป็น co-founder คู่กับอาจารย์ตั้มเนาะว่าเฮ้ยเราอยากจะสร้าง รายการหรือว่าช่องทางอะไรที่กระจายข่าวสารบิตคอยให้เพื่อนๆใน commu ได้ Bitcoiner ได้รับทราบกันนะครับ ก็เลยก่อเป็นสภายาส้มเนาะตอนแรกๆก็เป็นข่าว หลังๆก็จะมีแทรกปรัชญา มีแทรกเรื่องอ่าที่มันอ่าอัปเดตทันเหตุการณ์ ใครมีอะไรอยากจะถ่ายทอดอยากจะเล่าก็จะมาพูดคุยกันอ่าข่าวต่างๆ เรื่องต่างๆ ในสภายาส้มเนาะในมุมมองของ Bitcoiner นะครับ สุดท้ายก็คือมันคืออ่าเรื่องของข่าวของ Bitcoiner เพื่อ Bitcoiner แล้วก็เพื่อคนที่อยากจะมาเข้าใจมุมมองของ Bitcoiner ว่าเขามีมุมมองต่อหัวข้อนั้นๆอย่างไรนะครับ ก็มาดูกันได้นะครับ
เอาเอาจริงๆก็คือมันก็คือ Bitcoiner ที่มา นั่งคุยกันวันศุกร์แล้วก็จิบน้ำเก๊กฮวยนั่นแหละฮะแค่ว่าเราตั้งกล้องถ่ายตัวเองด้วย
ใช่ใช่จิบน้ำเก๊กฮวยก็จะมีขาประจำที่จิบน้ำเก๊กฮวยอยู่
อ่าใช่ประมาณนั้น ทีนี้เนี่ยสมมุติว่าเราพูดถึงสภายาส้มประมาณนี้แหละใครอยากรู้เรื่องสภายาส้มมากขึ้นก็ลองไปเปิดดูในช่อง rightshift ดูนะฮะ ทีนี้เนี่ย หลังจากสภายาส้มเนี่ยคือความเจ๋งของสภายาส้มคือมันคือ Bitcoiner ที่มีหลาย background หลากหลายความสนใจมานั่งล้อมวงคุยกันแล้วมันคุยกันรู้เรื่องได้นะคนนึงสนใจเศรษฐศาสตร์การเมืองคนนึงสนใจปรัชญาศาสนาอีกคนนึงสนใจเทคโนโลยีอะไรเงี้ยมันนั่งคุยด้วยกันได้คือ คนที่เป็น Bitcoiner อ่ะอ่าโอเคมันโฟกัสรวมกันอยู่ที่บิตคอยอย่างเดียวเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าความสนใจมันหลากหลายมากทีเนี้ย จนถึงจุดจุดหนึ่งสภายาส้มไม่เพียงพอแต่ละคนมันมีของในความสนใจตัวเองที่อยากจะ ที่อยากจะแบ่งแยกออกไปมันก็เลยเกิดรายการลูกรายการอะไรขึ้นมา อ่ะสมมติพูดถึงรายการอันแรกก่อนสภายาม่วงเนี่ยมันมายังไงครับพี่ยาม
อ่าถ้าพูดถึงสภายาม่วงเนาะต้องบอกเลยว่าเริ่มต้นของสภายาม่วงอ่ะมันเป็นรายการแล้วแต่แจ็ค
แจ็คไหนอะ
อ่า
แจ็คกูดเดย์
แจ็คกู
แจ็ค
นู่น
เดย์นะ
กูดเดย์ครับใครที่อยู่ในนอเตอร์เนาะก็จะรู้ว่าเขาคนนี้เขาคือใคร แล้วมีวันหนึ่งเราได้เชิญคนใน commu มาสัมภาษณ์ก็เอ้ย เรา ค้นพบว่าเฮ้ยรูปแบบรายการสัมภาษณ์อย่างเงี้ย มันโอเคมันตอบโจทย์กับ commu ก็คือคนใน commu ได้สนิทกันมากขึ้นแล้วก็คนใน commu ที่แบบมี proof of work มากพอคุณก็ได้มาอยู่ในรายการสภายาม่วง แล้ว ต้องบอกก่อนว่าแบบสภายาม่วงในยุคแรกๆไอในช่วงแรกๆอ่ะก็คือ Right Notter Only
อืม
ไม่เป็นหมด คือไลฟ์ไลฟ์แค่อยู่ในนอเตอร์เนาะก็จะมีหลังๆก็เริ่ม public ออกมาเพราะต้องบอกว่ารายการสภายาม่วงเนี่ยแม่ง uncensor
อ่ะฮะ
อ่า ก็
เป็นเวอร์ชันเลือน
ก็ จะเลือนไหมก็ไม่น่าจะก็ก็บอกว่าเลือนก็ได้ครับ
อ่า
เฮ้ยอาร์มอาร์มได้ได้ข่าวว่ารายการสภายาม่วงนี่มีแขกรับเชิญที่แบบ เจ๋งๆมาใช่ไหมมีใครบ้างครับที่เคยมาสภายาม่วง
อ่าแจกเชิญเจ๋งๆก็คือพี่ชิด
อ่า
อ่าคนคนนี้คือสร้างปรากฏอ่าเขาเรียกปรากฏการณ์ที่น่าเหลือเชื่อก็คือแจ็คดอร์ซี่ได้แชร์ไลฟ์ไลฟ์นั้นออกไปทาง
อ่า
global เนาะ แล้วก็ อย่างที่รู้กันว่าใน Nostr เขาจะแซฟกันเป็นบิตคอย ก็นั่นแหละประมาณห้าแสน sat นี่
ก็อ่าถ้าสมมติว่าใน feeling ของผมเนี่ยผมจะรู้สึกว่าสภายาม่วงเนี่ยจะค่อนข้าง connect อยู่กับ community เพราะว่าคนที่อยู่บน
ใช่ครับใช่
Nostr ก็คือ Bitcoiner ที่แบบ ตัวตึงประมาณหนึ่งแล้วล่ะใช่ป่ะอ่า
ก็ประมาณหนึ่งไหมมันตอนในในในช่วงแรกก็จะเป็น Bitcoiner ซะเยอะแต่ในปัจจุบันนะคือค่อนข้างมีความหลากหลายมากขึ้นแล้ว
อืม ก็เอาเป็นว่าเรื่อง Nostr เราปิดไว้เท่านี้ก่อนเพราะพรุ่งนี้พี่อาร์มจะพูดเรื่อง Nostr ที่วันนิมมานก็ใครสนใจเรื่อง
ใช่ครับ
Nostr ไปฟังตรงนู้นกันต่อ แต่ทีนี้เนี่ยในเมื่อสภายาม่วงสภายาส้มเนี่ยมันอยู่กับพวกเราเป็นหลักกับอยู่กับ commu เป็นหลักทีเนี้ยมันก็มีอีกขาหนึ่งของ rightshift ที่พยายามจะจับกลุ่มคนที่เป็นหน้าใหม่เข้ามา อันนี้เรากำลังพูดถึงรายการที่ชื่อว่า Bitcoin Newbie แต่เนื่องจากพี่นิวได้แนะนำสภายาส้มไปแล้ว ให้รบกวนเป็นหน้าที่พี่นิ่มพูดถึง Bitcoin Newbie หน่อยฮะ
ได้ค่ะ Bitcoin Newbie นะคะ ก็ตามชื่อเลยรายการ Bitcoin สำหรับมือใหม่ที่อยากจะศึกษา Bitcoin เนาะไอเดียก็มาจากพี่นิวเช่นกันนั่นแหละค่ะ เหมือนกับสภายาส้มเลย ก็คือ เอ่อหลายคนเนาะน่าจะมีpain point เดียวกันก็คือเวลาจะเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับ Bitcoin เนี่ยทำไมมันเนื้อหามันเยอะมากๆ แล้วก็เข้าใจยากจังเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ พอเราเข้าใจเริ่มเข้าใจ Bitcoin แล้วเนี่ยเราก็อยากจะแบ่งปันอยากจะส่งต่อความรู้ดีๆ ให้กับคนอื่นบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่นิวก็เลยทำรายการนี้ขึ้นมาเพื่ออยากจะทำรายการ Bitcoin สอน Bitcoin ที่เป็นเนื้อหาที่เข้าใจง่าย แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายนะคะ
ง่ายๆก็คือว่าพอเข้าใจว่าบางทีฟังอาจารย์ตั้มไม่เข้าใจ มีแต่ศัพท์พิสดารเราก็อยากจะแปลศัพท์พิสดารนะเป็นศัพท์ที่เข้าใจง่าย ซึ่งอาจจะไม่โดนใจ Bitcoiner เท่าไหร่อะไรกระเป๋าเก็บบิตคอยอะไรเงี้ยเนาะเออ
และจริงๆ รายการ Bitcoin Newbie เนี่ยค่ะไม่ได้จะเหมาะสำหรับเฉพาะคนที่เข้ามาใหม่นะคะ คนที่ มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin อยู่แล้ว หรือว่า เซียนอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถดูเพื่อทบทวนเนื้อหาอันที่ หลงลืมอะไรประมาณนี้ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ Bitcoin Newbie ค่ะ
โอเค อ่า เราเราว่าว่าแต่ Bitcoin Newbie นี่ตอนนี้เหมือนแตกลายออกมาเป็นรายการไลฟ์บน Nostr ด้วยใช่ไหม
อ่าใช่
ทุกทุกทุกวันอังคารปะ
ทุกวันอังคาร
ก็ทุกวันอังคารนะครับ ก็เลียนแบบอาจารย์ตั้มแหละ ซี ดี ซี Bitcoin Talk ใช่ไหมเราก็อยากมี Bitcoin Newbie Talk ก็เอาเรื่อง Bitcoin มาเล่าแบบภาษาบ้านๆนะเนาะอ่าประมาณนั้น
อันนี้ชื่อรายการ Bitcoin Newbie แต่ว่าน้องนิ่มที่เป็นคนจัดรายการเนี่ยเป็น Bitcoin Maxi นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าทีนี้เราโอเค Bitcoin Newbie เราเราเคลียร์แล้วมันทีเนี้ยมันมีอีกรายการหนึ่งที่มาแบบงงๆเลยมาไงไม่รู้สภายาแดงยาอีกแล้วเหรอนี่เราเราเป็นค้ายาใช่ไหม
เราเป็นพ่อค้ายากันใช่ไหมฮะมีสภายาแดงด้วย
มันมันมาไงเนี่ยพี่จิงโจ้ยาแดงเนี่ย
พี่เชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาศึกษาไอ้เรื่องบิตคอยน์เรื่องเศรษฐศาสตร์ออสเตรียนเรื่องระบบเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นอ่ะจะ เจอประเด็นปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องอัตราการเกิดของเด็ก เนาะลดลงทั่วโลกเลยพร้อมกันแล้วก็มีสัดส่วนคนที่ครองตัวเป็นโสดมากขึ้นเชื่อว่าหลายๆคนในฮอนี้ก็น่าจะยังโสดอยู่นะครับแล้วก็แม้แต่แนวคิดว่าเฮ้ยประชาชนน่ะต้องการรัฐสวัสดิการเพื่อสนับสนุนให้มีครอบครัวแล้วก็มีลูก อืมทีนี้เราก็รู้สึกว่าแบบเออมันเป็น point ที่น่าสนใจว่ะเออจนกระทั่งมันเจอ tipping point หนึ่งก็คือสภายาส้ม อี พี สิบสองเนอะที่น้องอิดกับน้องเทนโดเอาข่าวมาเล่าเรื่องว่าเออเปลี่ยนนายเป็นชายแท้เนอะแล้วพอเรานั่งฟังเราก็แบบ เออมันมันก็เป็นหัวข้อหนึ่งที่เรารู้สึกสนใจเราก็เลยไปศึกษาลึกขึ้นทั้งสื่อเมืองนอกนะช่อง YouTube เอยหนังสือต่างๆหรือพวกนี้เองนะ ก็พอเราศึกษาไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ไปเจอกับศาสตร์หรือทฤษฎีหนึ่งที่ทางเมืองนอกเขาจะเขาจะเรียกว่า red pill ก็คือยาแดงนะชื่อรายการเนาะ ศาสตร์เนี้ยเป็นการเหมือนกับพยายามจะทำความเข้าใจธรรมชาติของเพศชายเพศหญิงเนาะแล้วก็ตลาด sexual marketplace ว่าทำไมมันยุคสมัยนี้ตลาด sexual marketplace มันถึงล่มสลายแล้วก็ decline นะมันเกิดขึ้นเพราะ การแทรกแซง บิดเบือนกลไกอะไรบางอย่างจาก ภาครัฐการเกิดขึ้นของโซเชียลมีเดียการโดนอ่อมสมองนะของพวกลัทธิเฟมินิสต์ลัทธิสังคมนิยมนะและที่สำคัญเลยก็คือเกิดจากการที่เงินเสื่อมค่า
ผมชอบ
ก็อะไรครับ
ผมขอโทษขอโทษนะผม
โอเคโอเคก็รายการไอ้สภายาแดงเนี่ย Red Pill เนี่ยก็จริงๆถือว่าเป็นรายการเชิงทดลองนะเราเพิ่งออกอากาศไปอ่าสอง อี พี ก็จะมีหัวข้อประมาณนี้อ่า What is a woman นะมี Why Gen Z is a weak generation ที่เทนโดมาแชร์สนุกมากแล้วก็อันล่าสุดที่หลายๆคนดูแล้วตกใจก็คือปรากฏการณ์บาร์บี้ช็อกโลกก็คือผู้หญิงไปดูหนังบาร์บี้แล้วกลับมาบอกเลิกกับสามีบอกเลิกกับแฟนตัวเองมันเป็นไปได้ยังไงครับเราก็เอามาคุยอะไรกันประมาณนี้นะครับก็ถึงแม้จะเป็นรายการใหม่เนาะแต่ว่าเนื้อหาที่เรานำเสนอไปก็ค่อนข้าง impact กับ community Bitcoin ในประเทศไทยพอสมควรเลยก็หลายๆคนที่ยังไม่เคยศึกษาเรื่อง Red Pill เรื่องยาแดงอะไรมาเงี้ยก็แต่ก่อนก็อาจจะรู้สึกแบบไม่อยากมีลูกนู่นนี่นั่นแต่ก็ล่าสุดเพิ่งมีข่าวดีสมาชิกใน community เราท่านหนึ่งครับก็จริงๆเขาจะมาร่วมงานด้วยแต่เหมือนกับเขาเพิ่งเขาเพิ่งบอกกับน้องนิ่มนะว่าเหมือนกับตั้งครรภ์อ่อนๆแล้วก็เลยแบบยังไม่อยากเดินทางมานะก็แบบ ถือเป็นข่าวดีครับเออเพราะว่า ก็เรียกว่าอะไรคือคนส่วนใหญ่ที่ไม่เข้าใจ Red Pill เขาจะรู้สึกว่า คนที่มันสมาทานแนวคิด Red Pill เนี่ยเป็นพวกแบบเหยียดเพศเกลียดผู้หญิงอะไรทั้งนั้นที่จริงมันไม่ใช่เราเราต้องการจะทำความเข้าใจธรรมชาติของผู้ชายผู้หญิงนะเพราะว่า bottom line ของของเผ่าพันธุ์ของเผ่าพันธุ์เราอ่ะเราต้องการจะส่งต่อยีนของเราไปสู่ the next generation นะก็ เมื่อวันก่อนอาจารย์พิริยะเนาะเพิ่งตั้งสโลแกนให้รายการเรานะครับก็ สภายาแดงครับแค่ฟังก็ตั้งครรภ์ ก็ สโลแกนฟังดูเป็นภัยสังคมจังเลยก็ไม่ใช่ก็อยากอยากให้มาลองเปิดใจฟังกันดูนะครับ ก็ใครที่ยังโสดอยู่แล้ววางแผนอยากจะมีครอบครัวนะหรือคนที่มีครอบครัวแล้วแล้วยังไม่มีลูกอะไรตอนนี้ก็อยากให้ลองเปิดใจมาฟังกันครับ ก็ปกติเราจะไลฟ์กันทาง Nostr ของ rightshift ครับเอ่อ อี พี สาม คาดว่าน่าจะมาช่วงเดือนแห่งความรักนี้พอดีเลยครับก็ เอ่อแต่เดี๋ยวหลังจากที่ไลฟ์ลง Nostr แล้วเราก็จะบันทึกมาแล้วก็อาจจะเซ็นเซอร์อะไรนิดๆหน่อยๆนะเพราะปกติเราไลฟ์บน Nostr ก็จะค่อนข้าง uncen ก็จะมาเผยแพร่ทาง YouTube ครับ ตอนนี้ก็สามารถไปติดตาม อี พี ย้อนหลังได้นะทาง YouTube ประมาณนี้ครับ
ไม่ได้เซ็นเซอร์เขาเรียกว่าตัดให้มันคลิปมันกระชับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอยาแดงอ่ะ อี พี หนึ่งมันหายไปไหน
ต้องถามมึงนะ
เราเราลืมอัด
ก็ก็คือจริงๆมันมันมีไลฟ์ตอนหนึ่งที่แบบเราไลฟ์กันมันมากแล้วก็ อ่ามันก็หายไปไม่มีบันทึกเอาไว้อะไรเงี้ยก็คือคืออ่า Nostr เป็นเทคโนโลยีใหม่เนาะมันบางทีมันก็มีอะไรผิดพลาดได้บ้างเราก็ลองอะไรหลายๆอย่าง ทีนี้เนี่ยตอนแรกจะบอกว่าเวลาเหลือค่อนข้างดีแต่ตอนนี้เริ่มไม่เหลือแล้วเพราะงั้นก็คือเราข้ามไปเรื่องที่เราคิดว่ามันเป็น point หลักดีกว่าประเด็นก็คือ เหมือนกับว่าอย่างเราเราเนี่ยเรามีความสนใจหลายด้านแล้วแต่ละคนก็พยายามที่จะมอบ value ให้กับโลกโดยการที่ express ความสนใจองค์ความรู้ทัศนคติแนวคิดอะไรออกมาก็ก็เพื่อให้คนอื่นได้เรียนรู้อะไรจากเราอย่างเงี้ยทีเนี้ย เรื่องนึงที่น่าชื่นใจมากก็คือมันไม่ได้มีแค่เราที่ทำมันไม่ได้มีแค่ rightshift ที่คอย provide สิ่งที่เกี่ยวข้องกับ Bitcoin ให้กับ community ชาวไทยซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่า อ่า Bitcoin มันกระจายศูนย์เนาะเราเราก็ไม่อยากให้ community มันกระจุกตัวอยู่ที่อาจารย์ตั้มคนเดียวหรือ rightshift คนเดียวหรือว่าใครคนใดคนหนึ่งคือเราไม่อยากให้มีใครแบบลดความตายแล้ว Bitcoin adoption ในไทยมันแบบมันชะงักอะเออ ฮัลโหลอ่ะซึ่ง อ่า ครับ เพราะเพราะงั้นก็คือมันก็มีหลายๆคนที่เป็นชาว commu เราที่เป็น Bitcoiner ที่ไม่ได้เป็นในทีม rightshift อะไรเงี้ย เขาทำอะไรหลายๆอย่างออกมาผ่าน สื่อที่เขาถนัดบางคนอัดพอดแคสต์บางคนอัดวิดีโอบางคนสอนอะไรเงี้ยเดี๋ยวน้องอิดจะ พูดถึงคร่าวๆเกี่ยวกับผลงานของชาว commu ที่ที่ร่วม contribute ให้กับ Bitcoin Space
ครับผมจริงๆมันสืบเนื่องมาจากเอ่อตัวของ Nostr เนาะที่เราได้เริ่ม build ตัวของ commu ขึ้นมา จนมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น แล้วก็จะมีเอ่ออย่างเช่นนะครับผมรายการหมอบน fiat นะครับผมเป็นรายการของคุณหมอท่านหนึ่งใน
อ่า
commu ของเรานั่นเองนะครับผมที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ fiat health เรื่องของเอ่ออาหารเรื่องของโภชนาการสุขภาพต่างๆเอ่อ Bitcoin Tiratel นะครับผมซึ่งจะพูดถึงเรื่องของเศรษฐศาสตร์ระดับมหภาค World Bank ไอ เอ็ม เอฟ นะครับผมที่อาจารย์ตั้มได้พูดไปเมื่อเช้าเนี่ยอย่างเงี้ยมันมันสร้างผลกระทบอะไรบ้างเอ่อระบบการเงินของมนุษย์เราเองนะครับผมหรืออย่างเช่นเอ่อรายการพูดคุยสบายๆนะครับผมผ่านเอ่อตัวของเราจะเรียกว่าสยามสเตอร์เรดิโอเนาะผ่านตัวของ Nostr Nest มันจะคล้ายๆกับตัวของ Clubhouse นะครับผมซึ่ง ความพีคมันอยู่ตรงนี้ฮะ เราเป็น community Bitcoiner ที่เราจะไม่พูดถึงเรื่อง Bitcoin กันเลยนะครับผมภายในห้องนั้น
ในในห้องนั้นเราคาดเดาไม่ได้ว่าเขาจะพูดอะไรกันครับ
ใช่ครับผม มันเรื่องมันเยอะมากนะครับผม
ใช่ครับใช่
แล้วก็คอนเทนต์ long form นะครับผม long form ก็คือเอ่อการที่มันการที่เราเขียนพิมพ์พิมพ์เอ่อตัวของตัวหนังสือเพื่อเพื่อเอ่อบอกเล่าเรื่องราว บอกเล่าแนวคิดอารมณ์เหมือนเป็นบทความนะครับผมแต่ว่าความจริงจังจะไม่เท่านั้น ซึ่งเราพิมพ์ออกมาเพื่อที่จะเราจะเอ่อบอกเล่าความคิดของตัวเองแบ่งปันกับเพื่อนๆใน commu โดยตัวของ community ของ Bitcoin เองเนี่ยเราจะยึดหลักของ value for value
ใช่ครับใช่ครับเอ้ยแต่ขอเถียงเรื่องบางคน
ใช่ไหมครับ ครับ
ไม่เท่ากับบทความนะครับผมไม่ขอเถียงนิดนึงว่ามันมีบางคนจริงจังกว่าบทความอีก
ครับ ใช่ครับผมก็ก็อยู่ในห้องนี้แหละครับผม
คือคือบางที Nostr เนี่ยมันมันรุ่มรวยเสียจนเราอ่านไม่ทันมันมันขนาดนั้นเลย คือแต่ละคนมีของที่อยากจะพูด ทีนี้เนี่ยมันมันมีอันนึงที่รู้สึกว่ายังไม่ได้ scope แต่ว่าน่าสนใจมาก อยากให้พูดถึง วันโอวัน Meetup Protocol หน่อย
อ่า วันโอวัน Meetup Protocol เนี่ย ก็อย่างที่ได้บอกไปเนาะว่ามันมันเริ่มจากการที่เรามี commu ออนไลน์ก่อน ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่
และเราก็มานัดเจอกันบนโลก physical
อ่าฮะ
ซึ่งครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่สามที่เราจะมีที่เราจะจัดขึ้นพรุ่งนี้เนี่ยแหละ
สามแล้วสามแล้วเหรอ
ของของ commu ก่อน ใช่ครับสามแล้วสาม
สามสามแล้วครับ
อ๋อสามแล้วโอเค
แล้ว
ตามแล้ว
เราก็จะมีเออโคราชใช่ไหมครับผมโคราชวันโอวันมี East วันโอวันแล้วก็มี
อ่าอ๋อโอเค
North วันโอวัน
อ่า
ใช่ครับ
ครับผม
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องตั้งชื่อว่าวันโอวันแต่ว่า <laughs> ผมรู้สึกว่าไอการ meet up อันเนี้ยความพิเศษของมันก็คือ มันคือใครก็ได้ที่บอกว่าอยากจัด แล้วมันก็เกิดขึ้น <laughs> คือคือหมายถึงว่ามันไม่ใช่ว่าแบบ
ใช่
RightShift ไปพยายามสร้างเป็นตัวตั้งตัวตีจัด meet up แต่ว่ามันคือคนที่มีกำลังมีทุนทรัพย์ มี connection ที่จะหาสถานที่ในพื้นที่ที่เป็นแถวๆที่เขาอยู่อะไรเงี้ยในภูมิลำเนาของเขาอะแล้วเขาก็ถามว่า Bitcoiner แถวนี้มีใครสะดวกมาจอยกันบ้าง RightShift มาไหมอะไรมาไหมแล้วมันก็เกิดขึ้น คือหมายถึงว่าโอเค RightShift เป็นตัวขยายทำให้มันเกิดขึ้นได้แบบ seamless อะไรอย่างงี้ว่าไปใช่ป่ะแต่ว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าสมมติว่ามันไม่มีคนท้องที่ที่เขาจัด
ใช่
ใช่ป่ะเออคือแบบว่าทุกครั้งอ่ะมันคือคนที่อยู่ตรงนั้นอ่ะเขาเขาจัดกันเอง เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้เออแล้วก็เนี่ยเออสิ่งที่มันพ่วงมากับงาน Block Mountain เนี่ยก็คือจะมี North วันโอวันที่เดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้ Bitcoiner ก็จะมารวมตัวกันอยู่ที่สถานที่ใดสถานที่หนึ่งอะไรเงี้ยใช่ไหมอ่าก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่น่าชื่นใจอ่าทีนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าวันนี้เราเราเหมือนเรามาฝาก line product ของ RightShift ใช่ไหมแต่ว่าทีเนี้ยถ้าสมมติว่าใครอยากจะรู้ให้ลึกขึ้นว่าไอ้พวกบ้าพวกนี้มันบ้าอย่างนี้ได้ยังไงใช่ไหมเรายังมีอีก
ใช่ครับ
session หนึ่งตอนเย็นตอนตอนค่ำใช่ไหมที่วันนิมมานมันอันนั้นเรา
ใช่ครับ
ใช่
เราเรียกมันว่าสภายาส้ม on stage เลยใช่ไหม
ใช่
อ่า
อ่ะอันอันนั้นเราจะได้เห็น mood and tone ของสภายาส้มจริงๆแล้วล่ะ
อืม คือคือเราจะมาพูดคุยกันว่า บิตคอยน์มันเปลี่ยนตัวตนของเราไปอย่างไร
ใช่
อ่าฮะเอ่อทำไมคนที่มีความสนใจที่หลากหลาย มี background ที่หลากหลายกันขนาดนี้เนี่ยอ่าพอมาอยู่ด้วยกันมาคุยกันโดยมีบิตคอยน์เป็นจุดศูนย์กลางเนี่ยแต่ว่ามันสามารถแตกความสนใจออกไปได้หลากหลายเหลือเกินแล้วคุยกันได้หมด แล้วก็สนุกเสียด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออ
อืม
เนาะอ่าเราเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีมีใครอยากจะฝากอะไรเพิ่มไหมครับ
อ่าขอเสริมนิดนึงครับอ่าแล้วผมจะไปดูกราฟบิตคอยน์ราคาบิตคอยน์จะไปทางไหนได้ที่ไหนครับมีไหมครับ
นี่ผมว่ามันก็เป็นสามัญสำนึกนะที่เราเข้าใจตรงกันว่ากราฟบิตคอยน์ก็ไปทางขวาเสมอนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันเราเราขาดรายการรายการสองรายการหรือรายการหนึ่งไปหรือเปล่าใครที่ชอบเรื่องเศรษฐศาสตร์อ่ะ
เฮ้ยลืม ผมฝากผมฝากพี่ซุปเอาเวลาที่เหลือไปเลย
เหลือ เหลืออยู่สามสิบวิ ผมจะพูดยังไงเนี่ย
อ่ะก็บอกเลยนิทานอีซุป
โอ้โห ก็ฟังอยู่เมื่อนาน ต้องเมื่อไหร่จานขิงจะชงมานะครับ เห็นไหมครับ แต่ละคนทุกคนเนี่ยมีเขาเรียกว่ามี
เฮ้ยเฮ้ยซุปซุปเราเราฝากโอโอลินิฟเราด้วย
มี มีเหตุผลหลากหลายมากมายเลยในในสภายาส้ม ปกติเราคุยกันเนี่ย สภายาส้มเนี่ยสามถึงสี่ชั่วโมงนะครับ ต่อ อี พี นะฮะ
เนี่ยเขาต่อเวลาให้แล้วเนี่ย
อ๋อ โอ้โห มีทดเวลาบาดเจ็บ
เฮ้ยเขามีทดเวลาบาดเจ็บด้วย
ไม่
โอ้
อ่ะเต็มที่เต็มที่
ไม่ไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดแล้ว
สุดยอดนะพี่ป๊อปบอกมึงรีบพูดเถอะอุตส่าห์ทดได้แล้วนะครับ ฝากด้วยครับอีกอีกหนึ่งรายการนะฮะเป็นรายการที่ชื่อว่านิทานอิดซุป นิทานอิดซุปเนี่ยมันมาจากสภายาส้มเนี่ยแหละเพราะว่าแล้วคุณจะดืนทำไมเนี่ย
อ่ะยืนแล้วยืนเลย
สภายาส้มเนี่ยมันมันมันมาจากสภายาส้มเนี่ยตรงที่แบบว่าเวลาเราเอาหัวข้อข่าวนะมันจะเป็นข่าวเศรษฐศาสตร์ข่าวการเมืองข่าวสังคมทุกสิ่งทุกอย่างสภาพสิ่งแวดล้อมอะไรเนี่ยเวลาเราเอาข่าวเรื่องนี้มาแล้วมันก็จะมีผลต่อแบบเราจะ
อืม
discuss กันเนาะในมุมที่แบบในมุมที่จะมุมสังคมมุมเศรษฐศาสตร์อะไรเงี้ยแล้วมันจะมีซุปกับอิดเนี่ยสองคนในสภาถ้าใครไปดูเนี่ยแบบรู้สึกว่าไอ้สองคนนี้มันจะอินมันพูดอะไรเป็นเรื่องเศรษฐศาสตร์ไปหมดเลยเว้ย
อ่าฮะ
invisible hand มือที่มองไม่เห็นคืออะไรนะฮะเราเห็นไอ้สิ่งเนี้ยเราเห็น pain point ตรงนี้ที่แบบว่า บิตคอยน์มันมันเราต้องเข้าใจเศรษฐศาสตร์นะเราต้องเข้าใจระบบเศรษฐกิจนะเศรษฐกิจมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเราต้องย้อนไปถึงนู่นเลยฮะยุคแบบว่าอดัมสมิธก็ได้นะนะ
อืม
อี พี หนึ่งเราพูดเรื่องของอดัมสมิธนะครับแล้วก็ทำให้เราเข้าใจว่าเงินเนี่ยสิ่งที่เราเรียนกันมาเนี่ยทุกวันนี้มันเป็นเศรษฐศาสตร์ที่เรียกว่าเศรษฐศาสตร์กระแสหลักแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะมีเศรษฐศาสตร์ที่เราถูกลืมก็คือเศรษฐศาสตร์คลาสสิกที่มีชื่อว่าอดัมสมิธใช่ไหม
สำนักคลาสสิก
ทุกวันนี้เราถูกเรียนด้วยเคนหมดเลยใช่ไหมเงินคืออะไรเงินเงินคือเงินตราเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายเฮ้ยแล้วเงินที่ประชาชนเลือกจริงๆเนี่ยมันคือเงินอะไรเราต้องเข้าใจเศรษฐกิจต้องเข้าใจเศรษฐศาสตร์จริงๆมันเลยมีมันเลยมีแบบมันเหมือนแบบแล้วเวลาเราไม่อยากให้เวลาในสภายาส้มมันยืดยาวเวลาซุปกับอิดพูดเรื่องพวกเนี้ยโอ้โหขิงแซวพี่ใช่ไหมบอกพี่ซุปกับอิดแม่งเป็นช่างปูกระเบื้องเวลาพูดอะไรต้องย้อนไปเศรษฐศาสตร์เหมือนอาจารย์พิริยะ
ใช่
ย้อนประวัติศาสตร์กาแฟสำลักเลยครับขอโทษนะอาจารย์
ใช่
นั่นแหละฮะมันเลยเป็นจุดที่แบบว่าเฮ้ยอิดเราแยกลายมาแบบมาอีกอีกรายการหนึ่งดีกว่าไหมที่แบบจะมาเราจะต้องมาอธิบายให้แบบรวมทั้งเพื่อนๆเราทุกคนจะได้เข้าใจถึงเรื่องเศรษฐศาสตร์ด้วยว่ามาปูพื้นฐานกันดีกว่าเนาะว่า
เนี่ยพาดพิงอ่ะ
ครับ
มันคืออะไรเออนะ
อืม
อี พี แรกเราก็พูดถึงอดัมสมิธนะอี พีสองเราก็พูดถึงเศรษฐศาสตร์ออกของเคน
ครับใช่ โอเค
อ่านะครับแล้วก็ อี พี สามก็จะเป็นเรื่องของระบบสังคมนิยมนะครับเกี่ยวกับพวก
ครับผม
socialist เกี่ยวกับเรื่องคอมมิวนิสต์นะครับว่า
ครับผม
ทำไมเคนเอาทำไมคาร์มาร์กเขาถึงคิดแบบนั้นแล้วระบบสังคมนิยมเนี่ยมันย้อนไปอดีตเนี่ยมันไปถึงตั้งแต่ยุคเพโตรเลยนะตั้งแต่ยุคกรีกเนี่ยไอแนวคิดเนี่ยทำไมมันมีขึ้นมานะครับโอเคขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเวลาที่ทดเวลาบาดเจ็บให้นะครับตอนนี้เหลือยี่สิบวิเดี๋ยวให้จารย์ขิง
เออ ก็
session นี้
ก็ก็รู้ดูดูทรงก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่าทำไมมันถึงแยกออกไปจัดกันเองอ่ะ
และ และแล้วเราจะมีงาน Bitcoin Thailand Conference ด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่งาน Bitcoin Thailand Conference เอ่อติดเราเราโบยว่าติดตามข่าวสารได้จากอ่าเพจ rightshift แล้วก็เดี๋ยวจะมีเปิดขายบัตรเร็วๆนี้ดีไหม
ครับ
อ่า
มันคือ commu ในไทย Bitcoin เพื่อ community Bitcoin ในไทยเลย
อ่าก็อ่าสำหรับใครที่สนใจก็ฝากฝังนะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเกี่ยวกับงาน Bitcoin Thailand Conference จะจัดขึ้นในเดือน เก้านี้นะครับโอเคสภายาส้มขอลาไปก่อน อ่าเราจะต้องเผื่อเวลาให้เขาเอาเก้าอี้ลงอีกโอเคขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ